ธนาคารเกียรตินาคินภัทรนะครับ ออกแคมเปญบัญชีเงินฝากประจำปลอดภาษี KKP Tax Free นะครับ ให้อัตราดอกเบี้ยสูงสุดถึง 3% ต่อปีนะครับ เป็นบัญชีที่ปลูกฝังวินัยการออมนะครับ ออมได้อย่างต่อเนื่อง เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกัน ฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ จุดเด่นของแคมเปญบัญชีเงินฝาก KKP Tax Free นะครับ ออมต่อเนื่องสร้างวินัยนะครับ จุดเด่นคือ 1 เลือกออมได้ตามใจทั้งในรูปแบบของนะครับ 24 เดือน หรือ 36 เดือน รับดอกเบี้ยนะครับ เต็มจำนวนไม่ถูกหักภาษีดอกเบี้ยเงินฝาก แล้วก็มี SMS ช่วยเตือนนะครับ ไม่พลาดการออมในแต่ละครั้ง เริ่มต้นการออมเพียงเงินแค่ 500 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับ และสามารถเปิดบัญชีเงินฝากได้ทุกสาขาของธนาคารเกียรตินาคินภัทรนะครับ หรือผ่านแอป KKP Mobile นั่นเอง เงื่อนไขของผลิตภัณฑ์นะครับ 1. ให้บริการทั้งในรูปแบบของสมุดคู่ฝากนะครับ KKP Tax Free หรือแบบไม่มีสมุดคู่ฝาก KKP e-Tax Free นะครับ 2. ผู้ฝาก 1 รายสามารถเปิดบัญชีเงินฝากประจำปลอดภาษีนะครับ ทุกระยะเวลาฝากเพียง 1 บัญชีเท่านั้นนับรวมนะครับทุกธนาคาร 3. ผู้ฝากจะต้องมีบัญชีออมทรัพย์นะครับของธนาคาร เพื่อใช้ในการรับดอกเบี้ย และยินยอมให้ธนาคารหักเงินจากบัญชีดังกล่าว เพื่อฝากเข้าบัญชีเงินฝากประจำปลอดภาษีในทุกเดือน จนครบระยะเวลาการฝาก โดยชื่อบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ ต้องตรงกับชื่อบัญชีเงินฝากประจำปลอดภาษีนั่นเองนะครับ เพราะว่าตัวแคมเปญตัวนี้มันจะเป็นแคมเปญต้องฝากประจำนะครับ ฝากประจำคือฝากทุกๆเดือนเท่ากันทุกๆเดือนเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ จนครบตามกำหนดระยะเวลาการฝากนะครับ 4 นะการฝากเงินติดต่อกันทุกครั้งนะครับ เดือนละ 1 ครั้ง โดยยอดเงินฝากจะเป็นยอดที่เท่ากันนะครับกับยอดเงินฝากในครั้งแรก อย่างเช่นระยะเวลาการฝาก 24 เดือน เปิดบัญชีขั้นต่ำ 500 บาท สูงสุดไม่เกิน 25,000 บาทต่อเดือน ระยะเวลาการฝาก 36 เดือนนะครับ เปิดบัญชีขั้นต่ำ 500 บาท สูงสุดไม่เกิน 16,500 บาทต่อเดือน การที่บอกว่าเท่ากันทุกเดือนคืออย่างเช่น คุณฝากเดือนละ 500 บาท คุณก็ต้องฝาก 500 บาท เป็นระยะเวลาเท่ากับที่เราเลือกไว้ อย่างเช่นเลือก 24 เดือนก็ 500 บาท ทุกๆเดือนไปจน 24 เดือน ฝาก 36 เดือนก็ฝาก 500 บาท เท่ากันทุกเดือนไปจน 36 เดือนนั่นเองนะครับ 5. กรณีผู้ฝากขาดฝากมากกว่า 2 ครั้งขึ้นไป หรือทำรายการถอนเงินก่อนครบกำหนดระยะเวลาการฝาก ธนาคารจะดำเนินการปิดบัญชี และโอนเงินฝากและดอกเบี้ยรับนะครับ ถ้ามีเข้าบัญชีเงินฝากออมทรัพย์คู่โอนตามเงื่อนไขของธนาคาร 6. ตลอดระยะเวลาการฝาก ผู้ฝากจะไม่สามารถถอนเงินฝากดังกล่าวได้ เว้นแต่เป็นการถอนเพื่อปิดบัญชีเท่านั้นนะครับ นะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเปิดบัญชีนะครับผ่าน KKP e-tax free นะครับกันนะตัวนี้นะจะเป็นการเปิดบัญชีผ่านออนไลน์นะครับผ่าน KKP Mobile ก่อนอื่นนะครับ 1. เปิดแอป KKP Mobile นะครับเลือกเริ่มต้นใช้งานนะครับกรอกข้อมูลส่วนตัวตามขั้นตอนนะแล้วก็กดถัดไปนะครับกดต่อไป 2. เลือกสมัครบริการนะครับให้เลือกสมัครบริการที่เมนูนี้นะครับ 3. กรอกข้อมูลส่วนตัวที่เลือกไปนะครับแล้วก็คลิกต่อไปนะครับ 4. เลือกเปิดบัญชีออนไลน์นะครับบัญชีเงินฝากประจำปลอดภาษี KKP e-tax free นี่นะครับตัวนี้ 5. นะครับศึกษารายละเอียดผลิตภัณฑ์นะครับเลือกรับทราบและเปิดบัญชีนะครับศึกษาข้อมูลบัญชี KKP e-tax free โดยจำเป็นจะต้องมีบัญชีออมทรัพย์คู่โอนเพื่อใช้ในการหักเงินเพื่อฝากเข้าบัญชี KKP e-tax free ทุกเดือนและใช้รับดอกเบี้ยเมื่อครบระยะเวลากรณีที่ท่านนะครับไม่มีบัญชีออมทรัพย์นะครับท่านสามารถเปิดบัญชีได้ที่สาขาของธนาคารแล้วกลับมาทำการเปิดบัญชี KKP e-tax free ให้สำเร็จนะครับ หรือเปิดบัญชีออมทรัพย์ออนไลน์ KKP Savvy บนแอป KKP Mobile นะครับนี่ต้องมีคู่โอนด้วยนะ 6 นะครับรับทราบและเปิดบัญชี KKP e-tax free นะครับ 7 วัตถุประสงค์ของการเปิดบัญชีนะครับให้เลือกเลยนะเพื่อการออมเพื่ออะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วกดถัดไป 8 นะครับยืนยันเบอร์มือถือและอีเมลนะครับโดยใส่ OTP ที่ได้รับนะครับมันจะส่ง OTP ไปที่อีเมลที่คุณได้สมัครเอาไว้นะแล้วก็เอามาใส่ส่งไปที่มือถือที่คุณสมัครเอาไว้แล้วก็เอามาใส่นะครับ 5 ศึกษาข้อตกลงและเงื่อนไขการใช้บริการและการให้ความยินยอมต่างๆและเลือกต่อไปนะครับ ยินยอมยินยอมยอมรับยอมรับนะครับต่อไป 10 เลือกวิธีช่องทางในการยืนยันตัวตนนะครับและทำการยืนยันตัวตนผ่านระยะเวลาดังกล่าวช่องทางได้แก่นะครับ 1 ช่องทางแอปพลิเคชันของธนาคาร NDID นะครับช่องทางผ่านจุดบริการนะครับ 7-Eleven ผ่านจุดบริการของธนาคารเกียรตินาคินภัทรผ่านยืนยัน AIS Shop และตัวแทนจำหน่าย 11 นะครับเมื่อยืนยันตัวตนสำเร็จแล้วกลับมาที่แอป KKP Mobile เพื่อถ่ายรูปใบหน้าและทำ FR และ นะครับปฏิบัติตามคำแนะนำ ต่อไป 12 กรอกข้อมูลส่วนตัวแล้วก็ขัดต่อกดต่อไปนะครับระบุนะครับข้อมูลนะแล้วก็กดต่อไปตรวจสอบข้อมูลความถูกต้องของข้อมูลอีกครั้งหากถูกต้องนะครับกดต่อไป กำหนดพินนะครับ6หลักแล้วก็ยืนยันพิน6หลักนะครับMy PIN อีกครั้งแล้วก็สร้าง My PIN นะครับ 16 ตรวจสอบข้อมูลยืนยันและรับเงื่อนไขข้อตกลงนะครับว่าเปิดบัญชีนะต่อไป ใส่ MyPIN 6 หลักเพื่อยืนยันบัญชี Savvy นะครับ แล้วก็กดถัดไป แล้วก็เลือกระยะเวลาการฝากนะครับ ระบุจำนวนเงินฝาก เลือกบัญชีเงินฝากเพื่อรับดอกเบี้ยนะครับ และระบุวันที่ต้องการให้หักบัญชีนะครับ เข้า KKP e-tax Free นะครับ อัตโนมัติทุกเดือนนะครับ เลือกต่อไปเพื่อเปิดบัญชี KKP e-tax Free กดต่อไป ปุ๊บ ตรวจสอบข้อมูลนะครับ เปิดบัญชี KKP e-tax Free อีกครั้ง หากถูกต้องแล้วเลือกสมัครใช้บริการนะครับ และกดยืนยัน โอนเงินนะครับ บัญชีออมทรัพย์ KKP Savvy เข้าบัญชี KKP e-tax Free และกดยืนยัน ท่านได้ทำการยืนยันและทำรายการนะครับ เปิดบัญชี KKP e-tax Free สำเร็จผ่านอีเมลที่ท่านได้ลงทะเบียนไว้กับธนาคาร กดเสร็จสิ้นนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วกับการเปิดบัญชี คือมันค่อนข้างยาวนิดนึงนะ บางท่าน งงทำไม่เป็นก็สามารถไปเปิดบัญชีได้ที่ธนาคารนะครับ เกียรตินาคินภัทรทุกสาขาเป็นบัญชี KKP Tax Free ทั่วไปนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก KKP Contact Center โทรสอบถาม 021655555 ได้เลยนะครับ วันเวลาทำการนะ จันทร์ถึงวันอาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ 7 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกานั่นเองนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยกลับมาพบกับซีรีส์คำนวณซีรีส์นะบัญชีเงินฝากได้ใหม่นะครับในคลิปหน้าฝากกดไลค์ด้วยนะ